ไม้นะคะ ค่ะดอกไม้สวยไหมคะ เดี๋ยวกลับไปเมืองไทยจะไปทำซุ้มดอกไม้แบบนี้ค่ะ สัก3-4ซุ้ม2ซุ้มหน้าบ้านเนาะ นี่ค่ะ จะทำไปที่หน้าบ้าน นี่ค่ะ ดอกไม้สวยนะคะ สวยมากเลยค่ะ ดอกไม้สวย ค่ะ ซุ้มดอกไม้ เห็นไหมคะ กลับไปเมืองไทยนี้ทำแน่นอนเลยค่ะ ถ่ายรูปเอาไว้ ว่าก็ทำกันแบบไหน ซื้อซุ้มมาแล้วก็ถ่ายนะคะ ถ้าดอกไม้ตรงไอ้ระเบียงบ้านก็สวยค่ะ นี่ค่ะ ดอกไม้สวยมากเลย ค่ะ นะคะ ไม้สวยค่ะ นี่ค่ะดอกไม้ค่ะ สวยนะคะ งามมากเลยค่ะ สวยค่ะดอกไม้สวย นี่งามค่ะ นี่มี3ซุ้มนะคะ3ซุ้ม ค่ะ3ซุ้มค่ะ3กอค่ะ นี่นะคะ ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ จะพาไปดูแหล่งข้างในค่ะในเมืองค่ะสวยๆงั้นเลยค่ะ ดอกไม้ นี่ค่ะสวยๆงั้นเลยในเมืองนะคะ งามมากเลยค่ะ ติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้สั้นๆไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าค่ะว่าข้างหน้านั้นมีอะไรบ้างคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ